เมื่อกี้เกือบเข้าบ้าน <chuckles> เออ ฮะ Really? <chuckles> จริงเหรอ? <chuckles> นี่ไงรถถังเลย มา มาแล้วพี่ใหญ่ อาร์มไฮ <laughs> เปิดได้จริงด้วย เออ <chuckles> อืม <chuckles> มาแล้ว มาแล้ว ตัวล่องหน ปั้ม โอเค ไป ใช่ครับ ของอันนี้ นี่ ตี ตีนัดละ สิบ อะ <chuckles> ตี วิหนึ่งตี ห้า นัดเหมือนกัน แล้วก็ damage สี่สิบ ตอนยิงระเบิด คือไม่ทับกัน คือยิง ปืนกลก็ยิงไป ปืนระเบิดก็ยิงอีก โอ้โฮ เค ยังไม่ใช้ดีกว่า ไม่ไหว เค สวยงาม <laughs> <chuckles> <chuckles> โอ้โฮ มืดแปดด้าน อืม ฟาร์ม Sniper เหรอครับ อ๋อ <laughs> เฮ้ย เหมือน เหมือน <chuckles> เหมือนผมเป็นหนี้เลยอะ <laughs> เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย ระเบิดไหม โอเค โดนซั่วหน้า มันมากันแล้ว ต้องหวังรถถังอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ปั้ง โอเค ใช่ครับ ระ ระยะไกลกว่าไอ้ฮอนี่อีก <chuckles> อ่า เฮ้ย หลุด ๆ ๆ ๆ มันหลุดแล้ว วิ่ง ไม่ทัน ไม่ทัน สวย <chuckles> <laughs> อ๋อ รถถัง ถ้ายิงเป็นระเบิดก็ยิง สี่สิบ ครับ อ่า น่า ครับ ยากสุดเลยครับ เย้ เริ่มมาแล้ว เบา <chuckles> โอ้โฮ วาง นี้ได้ ต้องวาง ต้องวางประหยัดอะ <chuckles> อ้าว <chuckles> <chuckles> เฮ้ย กลัว กลัวรู้ตัวตนเหรอ <chuckles> เอ๊ แต่คลิป Shorts ล่าสุดผมจะ ห้าร้อย แล้วนะ <chuckles> ห้าร้อย วิวอะ <chuckles> ไอ้คลิป อ่า กระทืบ กระ กระทืบพี่อะ <chuckles> ใช่ครับ <chuckles> อืม อยู่ อยู่ดี ๆ ก็บูมบ้ามเฉยเลย ไม่เคยมี <chuckles> ไม่เคยมีคลิปไหนดังเลยอะ แล้วอยู่ดี ๆ ก็ดังเลยอะ <chuckles> อยู่ดี ๆ ก็จะ ห้าร้อย แล้ว อะไรอะ <chuckles> ครับ เล่น <chuckles> อืม Minecraft นี่เติม เติมมาหรือไอ้นี่ครับ โหลดเถื่อน <chuckles> <chuckles> โหลดเถื่อน เฮ้ย เล่น Mine อืม ใกล้เคียงกับของจริง อืม แต่มันก็เถื่อนอยู่ดีอะ <chuckles> แต่ แต่มันก็ยังเล่นได้ อืม เดี๋ยวผมโหลดมาเป็นเพื่อนก็ได้ แต่น่าจะไม่ใช่ตอนนี้ เพราะตอนนี้กำลัง เล่นได้ครับ ม อือฮึ เออ <chuckles> ทำคลิปไปเลย เล่นโง่ ๆ <laughs> <chuckles> เล่น เล่นแบบบลา เออ งู ๆ ปลา ๆ <chuckles> อ่า Minecraft ปกติผมซื้อในโทรศัพท์ แล้วก็เอามาเล่นเลยครับ เพราะว่าตอนนั้นมันลดราคาพอดี ยี่สิบ บาทเหมือนกัน <chuckles> ในคอมผมยังไม่ได้ เออ ในคอมผมยังไม่ได้โหลดเลยครับ ต้อง ต้องรอไปหาของเถื่อนเอา เพราะว่าตังค์ไม่มี <chuckles> ผมว่า <chuckles> <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องทวงครับ ผมให้แน่ อืมได้ครับเออเดี๋ยวผม ผมว่าพี่น่าน่าจะยังไม่มี fragment ใช่ไหม ไอ้ที่รีที่รีสายอะครับผมจำได้ว่าน่าจะใช้ใช้ผลอยู่ เออ <chuckles> ให้ทายให้ทายก่อนไปโลกสองผมใช้เออผมใช้อะไรในการฟาร์ม <chuckles> ดาบล้วน <laughs> ดาบกับหมัดครับผม <chuckles> ตอนนั้นแบบผมไม่พึ่งผลไม้ปีศาจด้วยซ้ำอะใช้แค่หมัดกับดาบอะ <laughs> โอ้โฮยับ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  ยับกว่าเสื้อ ครับ ใช่ครับ เลือดมันหกพันน่ะ <chuckles> ผมจะให้มันอยู่ต่อไหมอะเลือดผมมีแค่เลือดฐานผมมีแค่สอง <laughs> โอเคฆ่าได้สวย โอเค อุ้ยเยอะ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 เกินเยอะเกิน เราละลายมันก่อน ครับมันเป็นระเบิดไอ้นี่ระเบิดแบบวงกว้างอยู่แล้วกดโดนไม่โดนยังไงก็ต้องมีเศษครับ นี่ เรียบร้อยกันแล้ว โอเคตังค์หมื่นสอง รถถังครบ นี่กองทัพเรามาแล้วต่อไปก็ทำฮอ ได้ฮอมาเพิ่มแล้วตัวล่องหนมาอีกแล้ว โอเคล่องหนไม่น่าเป็นปัญหาแล้วรถถังเราเยอะโอเคไอตัวนี้ปัญหา โถมโถม โถม โถม <laughs> มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด <laughs> โอเค โอเค ดีมาก ทำดีมากลูกพ่อ โอเค มันตาย สวยมาก <chuckles> ไลฟ์หมดแล้วหมดไว <chuckles> เอ๊ย ไลฟ์หลุดแล้วหมดไว อืม โอ้ เสา เสาสัญญาณระดับอะไรกัน <chuckles> โอ้ มันต้องห่วย หรือมันต้องกระจอกขนาดไหนเนี่ย <chuckles> โอ้ เฮ้ย ไป เฮ้ย เราไปบอกเขาได้นะ แบบอยู่ใต้ขนาดเนี้ย ทำไมมันช้า อะไรเงี้ย ผมใช้ เอ ไอ เอส ครับ ปัญหามัน เอ เอ ไอ เอส ไม่ค่อยมีปัญหานะ แต่ปัญหาคือโฆษณาเยอะ ครับ ครับ <chuckles> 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 อยู่ <chuckles> เน้นอยู่กับปัจจุบัน <laughs> รู้สึกกระจอก <laughs> <chuckles> หลุด <chuckles> อืม นั่งเล่นอยู่แล้วต้องมาปิด เปิดปิดเราเตอร์ ก็ ก็เกมสิ <chuckles> อืม เฮ้ย วาจาไม่สุภาพ <chuckles> ตีปากดี ตีปาก ตีปาก <laughs> อุ๊ย อุ๊ย บอสมา โอ้ ดี พอมาแล้วคุณสังเกต แย่แล้ว เราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย เอ๊ย ไม่ได้ฟาร์มอะไรมาเลยนี่หว่า โอเค <chuckles> เลือดมัน สี่หมื่น อะพี่ชาย <chuckles> ไม่ไหวเออ <chuckles> โอ้ยโอ้ยโอ้ย <chuckles> มันไหลแล้ว ตอนนี้มีห้าร้อยครับ ครับ ลดครับลดห้าร้อย โอเคสวยมาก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 เสกอะไรเยอะแยะเนี่ยเสกดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลย ค่อยทำก็ได้ครับตอนนี้ ตอนนี้ค่อนตอนนี้ค่อนข้างค่อนข้างวายป่วง <laughs> โอเคดีมากดีมากดีมาก โอ้โหเลือดเลือดมันลดอย่างยากอ่ะ ทำไมมันลดยากขนาดนั้นน่ะ ห้าสิบครับ นี่แค่ <chuckles> นี่นี่แค่สามสิบหกอะ <laughs> โอเค ไหวชิวเหงื่อตก <laughs> เหงื่อออกจากกระแล <laughs> หมื่นห้าแล้วหมื่นห้าแล้วเริ่มมันหมื่นห้าแล้ว ทำไม ห้าครับกับไอ้นี่ กับฮออีกห้าลำ เลือดตอนนี้มัน <chuckles> เฮ้ยโอเค ผมไม่ชัวร์ <laughs> ยังไงผมฆ่าบอสตัวนี้ได้ผมก็ได้กำไรคืนอยู่แล้ว โอเค โอเคอื้อหือเสกมาอีกเสกอะไรเยอะแยะเดี๋ยวสตันก็ได้นะเอาจริงๆสตันมาเลย <chuckles> ไม่ไม่ไม่ เสกมาเยอะจังเลยอ่ะ มาเสกอย่างเดียวเลย <chuckles> ไหวไหว ไหวไหวไหว <chuckles> โถมโถม เฮ้ยจะตายแล้ว สวย คืนที่คืนที่คืนที่ด่วนคืนที่ด่วน โอเค ใช่ครับ เอ๊ะ ไม่ได้ สวยละ สวยละผมสวยละผมสวยละ ได้ครับแต่ว่ามุมจะไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มแบบไม่คุ้มเลยครับ หืม งามไส้ อืม ต้องขายนี้ อาหารที่ไหน ครับ นานมากครับ ห้าสิบเวฟแบบพี่ชาย อ๋อก็เสาร์อาทิตย์อะครับได้ครับนานแล้ว ได้ครับ โอเคครับ
เอาแล้วกูนั่งตั้งนานไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> แล้ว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 ผมเปิดเปิดไลฟ์ตั้งนานนะแล้วผมลืมเปิดไมค์ด้วยนะ เล็ด
กำ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็ นั่นแหละหนึ่งคนสองคนนะแวะเวียนมาแล้วก็ไปอ่ะ
อย่างน้อยก็มีคน
โอเคเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
โอเคครับ ไม่ยอมเกิดกัน แย่แล้ว โอเคเกิดกันแล้วสวย โอเคครับ ตอนนี้ตัวพิเศษเริ่มมาค่อนข้างเยอะแล้ว อะไรเหรอครับ ตั้งอะไรเหรอครับ อ๋อ อันนี้เพื่อนผมเติม วี ไอ พี ให้ครับ อ่าครับ เพื่อนมันเติมแล้วมันก็มีของแถมมาให้ก็เลยเอาของแถมมาให้ผม <laughs> ได้ของแถม <laughs> ครับ เลือดห้าพันห้าพัน ตาย ยังยังได้อยู่ จริงครับ โอ้ วิ่งตัวเลือดเลือดโล่เจ็ดร้อยจี้ อ่าน่าจะกลิชมั้งครับ บั๊ก ชื่อมัน โอ้โหมดนี้ไม่ไม่เหมือนโหมดอื่นหรอกครับ มันมีตัวใหม่เยอะแยะมากมายแบบมันเป็นโหมดของมันเองเลยอะ เฮ้ย แย่ละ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 มันมาแล้ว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  ได้ครับ เอ๊ะ อืม <chuckles> แล้วเลือดมันเยอะด้วยอะเลือดหกพันแถมมีโล่อีกอะ หาโล่จากไหนกันเยอะแยะ <chuckles> เฮ้ยคุณหลามเข้ามา Yeah say hi โอเค หลังโอเค บอสมาอีกเวฟหนึ่งแล้ว ใช่ครับอันนี้คุณด่างครับ ทำทำอะไรนะครับ ใช่ครับในไลฟ์ในไลฟ์ไม่ได้ยินเสียง แย่แล้วเหรอ
ไม่ได้
อ่า ต้องต้องรอไปก่อนนะครับเพราะว่าไลฟ์มันไม่มีดีเลย มาแล้ว ไหวชิวเลือดเจ็ดหมื่น อ๋อ มาแล้วมา โอ้สวัสดีครับพี่อะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ย มีตัวฮิวด้วย ได้ยินนะ ก็เลยเปิดเสียงหรือเปล่า อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ no เปิดปิด โอ้โห โอ้โหเยอะไปไหนเนี่ย มานี่ มาโอเค ได้อยู่โอ้เลือดหมื่นหก คุณพระคุณเจ้า หมื่นหกหลุดดึงมาขนาดนี้ จะรอดหรือไม่ ผมผม โอเคครับ ผมรู้สึกจะแพ้ อือ <chuckles> <chuckles> เลือดหมื่นหกเดินกันมาสามตัวอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ <chuckles> ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยมันตายเลย <chuckles> โอเคครับ ครับ <chuckles> ปล่อยไปเลยเลย <chuckles> งั้นจะไม่ไหว